สีลิปสติกแบบไหนที่เหมาะกับสีผิวของคุณ สวัสดีค่ะ โค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าค่ะ คลิปนี้โค้ชต่ายจะมาให้เคล็ดลับนะคะ กับสาวๆที่มีปัญหากับการเลือกสีลิปสติกนะคะ ว่าเราจะใช้สีลิปสติกแบบไหนนะคะ ที่จะเข้ากับสีผิวของเราหรือว่าลุคหรือสไตล์การแต่งตัวของเรานั่นเองนะคะ เลือกสีที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน วิธีการเลือกสีที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ แนะนำให้คุณลองใช้ลิปสติกนะคะ สีที่คล้ายๆกับริมฝีปาก สีริมฝีปากปกติของเรา แต่นะคะให้ลองทาเฉพาะริมฝีปากล่างดูก่อนนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบสีระหว่างลิปสติกกับสีริมฝีปากนะคะ คุณน่ะต้องการที่จะให้ริมฝีปากของคุณนะคะ เป็นลุคไหนนะ เป็นลุคของริม
ริมฝีปากที่ดูเรียวบาง
หรือว่าเป็นลุคของริมฝีปากที่ดูหนาอวบอิ่มนะคะนะวิธีการค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากจะให้ริมฝีปากของคุณนะคะ มีความรู้สึกว่ามัน
เรียวบาง
ก็ให้ทาลิปสติกสีนะคะ ที่เป็นสีเข้มๆเนาะเป็นสีเข้มๆหรือสีด้านนะคะสำหรับใครที่อยากให้ ริมฝีปากนะคะ ดู อวบอิ่มนะคะ เทรนตอนนี้ก็กำลังมาแรงเลยนะคะ ก็ให้ทาลิปสติกหรือเลือกลิปสติกนะคะ ที่เป็นเฉดสีมันวาวนะคะ มันวาวดูอวบอิ่มนะคะ หรือสีพีชที่มันมีแบบฉ่ำวาวเนาะ นะคะ ดู undertone สีผิวของคุณนะคะ อย่างที่โค้ชต่ายได้บอกวิธีการดู undertone สีผิวนะคะสำหรับใครที่ดูเส้นเลือดนะคะ ตรงข้อมือถ้าเส้นเลือดของคุณเนี่ยมีสีเขียวนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนผิวอ่า undertone สีผิวขาวใช่ไหมคะ ขาวเหลืองเนาะ ใครที่ เส้นเลือดเป็นสีม่วงนะคะ ก็มี undertone สีผิวสีชมพูนะคะ หรือใครที่แยกไม่ออกว่าเส้นเลือดของคุณสีอะไรระหว่างเขียวกับม่วงหรือฟ้านะคะ undertone สีของคุณก็เป็นสีกลางๆนะคะ ถ้าคุณมีผิวสีซีดสีเหลืองนะคะ ลองใช้สีชมพูอ่อน สีคอรับ สีพีช สีนูด หรือสีเบจนะคะ undertone สีเย็นหรือสีชมพู ลองมองสีมอคค่า สีนูดนะคะ undertone สีเขียวนะคะให้ลองใช้สีชมพูพีชหรือสีนูดหรือสีพีชหรือสีพีชแจมๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีผิวสองสีอ่าผิวสองสีลองใช้สี rose นะคะ สีม่วงนะ สีม่วงหรือสีเบจสิ่งที่สำคัญกว่าคือให้ลองเฉดสีต่างๆ และที่สุดคือการเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทาแล้วออกมาดูดีที่สุดนะที่มีปัญหาว่าเอ๊ะแล้วจะทดสอบนะคะกับริมฝีปากของตัวเองยังไงอยากจะใช้ลิปสติกแบบลองหลายๆสี ดูแล้วก็งบก็ไม่ได้เยอะนะคะติดสีแต่ละแท่งราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะโค้ชต่ายก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น palette เนาะสิบสองสีนะคะในรุ่นเดียวกันนะสำหรับใครที่สนใจก็ก็ให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวทีมงานหรือแอดมินของโค้ชต่ายจะส่งลิงก์นะคะให้คุณเข้าไปดูสินค้าได้นะคะ